สวัสดีค่ะ welcome to my channel สวัสดีค่ะบาร์บี้แกงทุกคนนะคะ วันนี้บาร์บี้ก็มาแล้วนะคะทุกคนคิดถึงกันไหม เย้ พูดมากนะคะช่วงนี้นะคะ เป็นคนแบบว่าพูดเยอะเพราะว่าช่วงนี้ไปจัดรายการวิทยุนะคะที่ เก้าสิบห้าจุดสองห้า ใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็โหลดแอปพลิเคชันมาได้เลย โหลดว่า Star Radio Thailand นั่นเองนะคะ ก็จะเจอบาร์บี้ Speaking ทุกวันศุกร์นะคะ ตอนเช้าใครตื่นเช้าก็เปิดฟังได้เลยนะคะ ที่ช่อง เก้าสิบห้าจุดสองห้า Star Radio Thailand นั่นเองอ่าอย่างนี้ Star ต้องสปอนเซอร์บาร์บี้ด้วยนะคะ โอเค ก็ วันนี้นะคะบาร์บี้ได้เข้าไปดูในเทรนมานะคะว่าเพลงของ UrboyTJ นั้นติดอันดับแล้วนะคะบาร์บี้ก็อยากจะฟังนะ เพราะว่าบาร์บี้ก็ยังไม่ได้ฟัง เป็นเพลงชื่อว่ากอดได้ไหมนะคะ One Last Time นั่นเอง ก็ใครนะคะที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะกดก่อนเลยอ่าเพราะว่าถ้าไม่กดนะ เดี๋ยวบาร์บี้จะไม่ฟังให้ฟัง งงปะ <laughs> โอเค let's go เพื่อเป็นการไม่รอช้านะคะ เราจะไม่เสียเวลาอะไรกับเรื่องไร้สาระนะคะอ่าเดี๋ยวนี้รอเรือก็มา ต้องมีกระดิ่งแล้วแหละ ติ้ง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 ลงไปต่อไปต้องไปขายของให้ทุกคนละ เออ โอเค อ่ะ พร้อมยัง พร้อมแล้วก็ไปกันเลย One last time แปลว่าครั้งสุดท้ายปะโอ้ your boy your boy มาอย่างเท่อะ เขามี paint รองเท้าด้วยนะจำได้
ไม่ได้มาเรียกร้องอะไร แค่ต้องการมาใช้คำลา บอกคนนั้นให้รอหน่อยนะ ขอเวลาไม่นาน
ชอบดูบอดเอออยู่ดูปาก your boy อะเออเออเออ
สิ่งที่เราได้สร้างกันมา ที่มันพังคงถึงเวลา
เฮ้ยโทรศัพท์เฮ้ย ขอพีคพีคมาก เฮ้ย your boy มานี่คือแกดูดิโทรศัพท์อะพีคป่ะพีคป่ะโอ้โหรุ่นแบบดึกดำบรรพ์มากอะ
ไม่อยากฟังก็ฟังหน่อยนะใช้เวลาไม่นาน
อินดี้อะ เนี่ยเขาตั้งใจโชว์เลยเนี่ย
รู้ไหมว่าฉันก็อบอุ่น แต่เวลาที่เธอนั้นโอบกอดไม่ต้องพูดอะไรฉันก็ยิ้มได้ก็มีเธออยู่ข้างกัน แต่วันนี้ฉันแค่มาลา ไม่ได้มาเพื่อจะทำตัววุ่นวาย
เป็นพี่หมีพี่หมี
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆ
กอดได้ไหม
ให้วันที่เคยมีเรา
อ่า
ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร
มันเหมือนกับมิกาเซ่เลย อ่ะ
Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร
มาแบบบอยแบนไม่ได้บอยแบนด์อะมาแบบคนเดียวแบบ
แค่ขอให้เขาเข้าใจ
กามิกาเซ่มากอะ
Baby
You boy you
ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ
ไม่ได้ดูอะไรเลยดูยูบอยเต้น
ไม่อาจที่จะย้อนคืนไป
อ้าว อาบน้ำก็มา
เธอก็ไปไม่ย้อนคืนมา
โหดร้าย
แค่ยินดีที่ได้มาหา
โหยโหดมากอะ
แล้วจะไปให้ไกลโอ้ รู้ไหมว่าฉันก็อบอุ่นแต่เวลาที่เธอนั้นโอบกอดไม่ต้องพูดอะไรฉันก็ยิ้มได้ก็มีเธออยู่ข้างกันแต่วันนี้ฉันแค่มาลาไม่ได้มาเพื่อจะทำตัววุ่นวาย
เหมือนคนเคยฟังแล้วเต้นตามโยบอยเฉย
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเรา
โคตรพอแต่งเองด้วยนะ
ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร
จังหวะนี้ก็มิกาเซ่มาก
แค่ขอให้เขาเข้าใจ ไป
เข้าใจแล้วมิวสิกวิดีโอคือย้อนยุคอะแน่นอน แกดูโทรศัพท์ก็รู้แล้ว
ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆก็รู้ดีว่าจะคงไม่มีสิทธิ์ให้คิดแค่ในใจจะดีกว่ารู้ดีว่าต้องทำไงแต่ฝืนหัวใจไม่ได้อย่าเป็นตัววายร้ายอยากก่อนในวันที่สายถ้าขอเธอได้จะจำจนวันกอดกันหน่อยได้ไหม
แรปมาแรปมา อ่าจำได้ <laughs> ก็ว่าโดนแล้วแหละยูบอยตั้งใจนะเนี่ยตั้งใจ
ให้วันเวลาเก่าๆ
เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอะแล้วคือแบบ
ให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร
บาร์บี้ดูแบบ
Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม
เรียลิตี้เขาอะแบบบาร์บี้คิดว่าเราน่าจะเข้ากันได้นะ
ถ้าเขาไม่ว่า
<laughs> จริงๆบาร์บี้ก็โลกส่วนตัวสูงอะ
อะไร แค่ขอให้เขา
ชอบคนที่แบบ alert alert แล้วแบบเอาอะ
เข้าใจ Baby แค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby
โคตรพีคโคตรได้
ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ
มาสอนเต้นหน่อยดิ โอ้โหอลังมากอ่ะคนเดียวทั้งวิดีโออ่ะ เฮ้ย อ้าวพี่โอ๊ตปราโมทมา เออเฮ้ย ใส่เสื้อใช่ไหมใส่เสื้อ จำชื่อไม่ได้ชื่อจัน เออกูข้ามไปก็ได้ มีด้วยบาร์บี้มีตัวหนึ่ง ใช่สนุปด็อกไหมอ่ะ ใช่ไหมสนุปด็อก เขารักกันมากเลยนะสองคนนี้มีอะไรกันหรือเปล่า หรือเปล่า <laughs> ทุกคนจบแล้วอะคือแบบคือแบบคือแบบพีคมากอะพีคมากพีคมากจะวอยมาแบบกามิกาเซ่จริงๆถ้าใครกลับไปดูนะกามิกาเซ่นะจะเป็นแนวอย่างนี้เลยแล้วก็อยู่บอยมาคือแบบเต็มมาท่าแบบท่าบอยแบนด์แต่ไม่ใช่บอยแบนด์เขามา
นี่คือการส่งพัสดุชิ้นสุดท้ายของผม
ฉายเดี่ยวนะคะ Only one boy นะคะไม่ใช่ boy band only one boy นะคะเออแล้วชื่อชื่อเพลงเมื่อกี้มันชื่ออะไรนะ
รบกวนส่งด่วนนะคะ
The last one last time อะไรเนี่ย
ชิ้นสุดท้าย แล้วสินะ
ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ เออ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ้าวเฮียวิดีโอวิ่งอีกอะเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ใครได้ยินวิดีโอวิ่งหรือเปล่า วิ่งไปเยอะไหมเนี่ย เดี๋ยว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 อ่ะเอาโอเคโอเค เอาพูดใหม่ก็ได้ ก็คือ Your Boy เมื่อกี้มันอาจจะมีเสียงวิดีอ่าเขาเรียกเสียงโฆษณาเข้ามาเนาะ ก็คือ Your Boy เขามาแค่คนเดียวนะคะ เขาไม่ใช่มาบอยแบนด์มาแค่คนเดียว แล้วชื่อเพลงของเขาอะคือก็ One Last Time One Last Time กอดได้ไหม แต่ One Last Time บาร์บี้ขอแบบเดามั่วๆเลยนะ เขาก็คือแบบว่าขออีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย One Last Time ก็คือเหมือน One more time อะครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบว่าเมื่อกี้ยูบอยมาแบบคือแบบว่าครั้งสุดท้ายของเขาที่เขาเคยทำเป็นบอยแบนด์มาก่อน แต่ตอนนี้เขามาฉายเดี่ยวแล้วคือแบบว่าทำได้ดีมากอะดีมากจริง ๆ คือละเอียดมากทั้งไม่ว่าจะเป็นแบบ lyrics หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นเต้นอะคือแบบ you're perfect อะ uh, I cannot complain anything เลยอะโอ้ย น่ารักมาก มีการโชว์อาบน้ำด้วยทุกคนนี่ใครเข้าไปดูนี่คือแบบ your boy แบบ เป็นหุ่นหุ่นหมีที่น่ารักก็คือ คือเป็นอ่า พอพี่เข้าไปดูกันที่เขาแบบเขาเรียกว่าเรียลิตี้เขาอะ your boy เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนเก่งคนนึงนะ และเป็นคนที่แบบว่า อารมณ์ artist สูง คือคือเขาจะแบบมีโลกส่วนตัวสูง แล้วทุกคนเนี่ยจะชอบคิดว่าอ่ะเป็นแกะดำอะไรอย่างเงี้ยเปล่า แต่คนที่เป็นแบบเนี้ยคือเป็นคนที่มีจิตใจดีนะ อ่ะ เพราะว่ายกยกตัวอย่างตัวเองอ่ะไม่ได้เข้าข้างตัวเองจริงๆ คือคืออันเนี้ยบาร์บี้เข้าใจนะในการที่เขาพูดอะเออหรือถ้าใครเข้าไปดูไลฟ์ในทวิตกับบาร์บี้ก็จะรู้ว่าตอนนั้นบาร์บี้พูดยังไง แต่คือ one last time กอดได้ไหมมันอ่าเขาเรียกว่าอะไรมันไม่เหมือนกันนะกอดได้ไหมคือ hug นะ แล้ว one last time นี่คือแบบ เขาเรียกว่า one last time มันขออีกครั้งหนึ่งอะครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าให้เดาจากมิวสิกวิดีโอคือครั้งสุดท้ายที่เขาจะทำอย่างเงี้ย อ่า ที่เขาแบบเขาอาจจะคิดถึงอารมณ์เมื่อก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ โอเคละใครกลัวพลาดวิดีโอหน้านะ กด subscribe ไว้เลย กดไลค์ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามบาร์บี้ทุก channel ด้วยนะคะ I love you ไปเจอกันที่ Twitch นะ โอ้โห วันนี้มีความสุขมาก เพลงสนุกมาก <laughs> บ๊ายบาย